ฝ่ายดีเด้อร์ฝยพี่น้องส่งตัวภาพมาโมอนี้ก่ะพี่เละมายืนอยู่ถนนโหนทางเเียคือโมเนกงเนาะอ่าทำอะไรเพื่อนในเวลาเดินคนโดยทางพี่เละปั่มฝังไทยพุ่เล่พี่น้องบรรยากาศก่ะหนาวหนาวน้อพี่น้องน้องบรรยากาศมรสอดนะครับทางจากบ้านเราเห็นโลกวันนี่กับคอนถางจะไปเจอเลยพี่น้องประมาณสี่สิบห้ากิโลนี่แหละกนนี้กับ ยืดข้ารถเนี่ยน้องพี่น้องเนาะแต่ความภางไทยมันต้องมีไอ้นี่พี่น้องเอ้ยพร่องคว้าอันนี้นะกระโดประมาณครบเนาะครบเตัวนี่เลยอันนี้ก็จะเป็นเขียดเด้อพี่น้องเอ้ยประมาณโลกว่ากว่าเกือบหอดสองโลถ้าว่าไหลเป็นตัวนี่ก็ประมาณร้อยกระตัวอาจจะกว่ามีตัวน้อยตัวใหญ่ สลับซับซ้อนกันเนาะพี่น้องจิตายป่ะจักเขี่ยเนาะให้มันเต็งกันมี่งพอมันนี่นี่ผมยิ่งพอมอากาศไเจ็ดโมงแล้วพี่น้องเนาะโดยยังหนาวหนาวแห้งดียังเตาบอกบรรยากาศอ่าลงดิอุณหภูมิลงอุณหภูมิลดนะเนาะนี่แหละเนาะพี่น้องเมาเร็วๆรถมาแล้วงานกองบ่ bó của thằng lằng thôi thế đi khá lằng nè mình sẽ lên ngăn con nó hà lợt chẳng biết lợt gì cô mình hỏi tên đi nó <laughs> บรรยากาศรอรถโอ้กองหน้าใกล้แหงกันไปกี่น้องเลยเห็นต้หน้าไปเจออยู่รอรถต้องต้องบอกว่าโดนทักเยอะกำลังจะควักโอ้ยลุนักเรียนลุนักเรียนมันจะมีนะเนาะบรรยากาศรอรถกับชาวใหม่คน รถไทยรถไทยดิเนาะจังหวัดนครพนมนี่เงี้ยจิกจะไฟนะบรรยากาศรอรถข้าลง ก็จะกล้าพก็จะให้มันเป็นเลนวายตัวกล้าปเทศใช่ไหน,น,น,นี่ก้าปทศกล้องหลังอก็ใช้เล็กหแล้วนี่มันก็เฮดมดนี่ขนก็ยเงาามันกข่ๆๆฟฟแบบ i p h 7หารถพีนเอาเลยรถกะนานมาเห็นเลยพอจะคว่มมันตึอรอบเศ้านะพี่น้อยกว่าใบรอบอยมัน เจอความทายนะเลยอยากความน่ะเศร้าได้ะลดนีดเนาะไม่อบเศร้ามันก็โอเคเนยหลังจากที่ผ่านไปประมาณ30นาทีแล้วแต่ก็นังโบเห็นวีแววรถจะมาเนาะพี่น้องบ่เตวที่ได้ไปอยู่บ่ ถ้าหลดเพิ่นเนาะใช่มันหลดเฮาอนองอืมขึ้นหลดชวนตัวอะไรเนาะหลดชวนตัวนี่สบายอโอ้วมันก่ามเย็ยนผ่านอยู่รลแต่ว่ามันผ่านบลายขึ้นเละเออเหล่งฮันแท้แนวเท่าะไร บรรยากาศพี่น้องกับ,บรรยากาศอุณหภูมิสิบ <10 S 2> ไป,ปองศาสิบแปดองศยงายามเช้ามันจะหนาวนี่เด้อบม่คือยังถึงเทีย่ยงอันั้นถึงเที่ยงมันจะอใครนี่มองอยังกันด้ยอันนี้กับแพกไว้ครับแต่ได้พี่น้องเอ้ยแพกแคนมุมแข็งกิโลเขียดอันนี้ก็ท้องเครื่องท้องเครื่องทำไมก็บอกเห็น Nhưng mà hên vi vèo Nhưng có hên vi vèo Ờ Nhưng mà hên sau nó รงามใช่เนาะได้ดีการเทถือลอตเตอรี่ด <laughs> ีพอะไรขี่เห็นงานเนาะพี่น้องอันนี้ขี่รถจักรยานมะนาวไปชิ่ห้งป่ะอุ้ยหนาวคนนัดยานมะนาวพี่น้อแล้วรถอยู่นี่แหละกับสมัยเพิ่นอพี่น้องเน,นาะน,นาดดีนรถคันใดก็สมอส,สมอยัยสบายน้งนนองกัวหนเนาะ มันสลาดได้งวนกันเลยบอมมันค่าลูกมัหน่จังหัดท่นคือมีคนไป็นหลดอีกเห็นกันไรไหมใช่หรอหลอดใช่ไหมแล้วก็น่าจเอาจิกแล้วบอมไปให้จิกวันชอยเลยหนากมไน่าแป้าเพียงเราบอเป็นคนจะ่าแป้งเพียงเราเลยหนาก็ชีชีชีเียวคนวันจะไม่ให้เศร้าหงอกเศร้าคนวา ตว่ากับประเด็นพนักใหม่ประเด็นไปสั่งเขียดนะพี่น้องเนะาะบริการกับไปก้านอยู่ในรอบจกักปีเลยบริการเขียดเตอมหอดออโอ้ซีปีปเพื่อบริการเขียดในก่อนน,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 อน,นี้บริการกันไปก้านอยูอ่เขียดพี่น้องแต่ว่าปัจจุบันนี่ยบริคอยก้านลมไปก้านตลอดโอ้หัวทาหล่นแล้วพี่น้องเไป ข่าวเศร้าก็อย่าไปกินตั้งใจจะไปแต่เศร,ร้าไปกินข่าวเศร้าเดี๋ยวพี่น้องเลยนี่นะความแต่เศร้ากับชาวใหม่เพิ่นก็รอรถก่อนว่ารีเพิ่นโบรานมือน,นี่ลุบเละเอ้าพี่น้องเลยขอหยุดคลิปไปก่อนม่แต่ว่า อ่าทาบ่งบรรยากาศตอนขึ้นรถอีกเด้อเธอหนึ่งพี่น้องเลยแล้วกับบรรยากาศฮอดอ่าฮอดด้านพเพล่เป็ถ่ายจากซองคลิปตามคลิปนี่แหละพี่น้องไอเอฟซีวิร์การเดินทางว่าง่ายกันได้พี่น้องเอาพี่น้องไอตอนนี้ก็ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับลัดรถซองต่อเนาะพี่นอ้องเพื่อเพื่อที่อ่ามาส่งฮอดที่แรกๆนะลัดแต่บ้านแหละมาลงอยู่เซโนเนาะพี่น้องตอนนี้ลัดอยู่เซโนแหละกะไปขัขบด่านเลยเนาะพี่น้อง โอ้ยยังให้ไฟรอบเศร้านะอพอด,ดีว่าเห็นรถนมากอพอด,ดีก็ได้ไปเลยเนาะโอ้ฮหอด้วยยุ่ซสิงอะไรนี้ไ <c ười> ด้ผลโจกดินถ่นายมันชูงพดนมันโชดินถ่าย เดียวเนาะเล่นและคันั่นเลนี่ย รอ,อบแรกในความรอบแรกอมาท่านแล้วัน่นปล่อยแปดโมงคมงรึ่งรอบชงแรกแรกอยความมาท่านฮะรอบเช้านี่แปดโมงตรงแปดโมงครึ่นงนี่แหละรอบชงมาเกาโมงเก้าโมงเช้าตรงนี้ก็แปดโมงสี่สิบแล้วแต่และแ,แล้วแต่คนเต็มคนหมดเต็มกัแล้ว ยอามอนโดนูมันจะกินนี่มันท้อนทองหญ้าเข้ามาแล้วกินเย็นขึ้นมาก ไว้ไวดีไว้ดนะีไม่กอดไว้นัดจเจริญกิดไทย ก่อการอยู่ด่านเนาะตอนนี้กำลังหอดด่านแล้วพี่น้องเลยอ่าด่านสวัสคิเขตมุกดาหารนี่ดิสมัยกระจำบาดแล้วออกคิวจั่งมงคนขึ้นไปบอกเวลาออกเนาะปลายทางมุกดาหารเพื่อนว่าเยะรอถ่ารถ Nó thả lớn ở đây thì nhận ấy. này là, Này cả <laughs> Nào Sốp mọc sốp lẻ bớt bằng này cả này Bài con con phía nông này gần phẳng thay Thay ít chi Bài còn phía nông, phí nông, phẳng à. À, phí nông. bồng phí nông phẳng thay còn, Mọc thịt không bởi này cả này Không xíu bỏ xíu nó nào nó Tạc đẹp hồn mân tầng Nó ủn nó <laughs>

บรรยากาศล้อรถโอ้ันมีรถชนตัวก็จะความง่ายพี่น้องเลยอันนันมีรถชนตัวนี่ไปมาสบายไปเลยเด่นนี่แหลนะน้องพนะี่น้องเนาะเอา้า สำหรับคลิปนี้ก็มีอย่างหลายเด้อพี่น้องฝากความเป็นพี่น้องอิปซีบุตูสู่คนฝากพวกคนไทยก็แซ่ก็ติดตามผมเป็นกำลังใจเหมือนอนเด้อเราจะขอโตจบคลิปก่อนไปพอกันเพล่อยู่จังหวัดมุกดาหารเนาะพี่น้องก็จะถ่ายเพิ่มเติมอีกทีหนึง่ง